น้อย
อย่าเด้อขอบคุณครับ
โอ้ย ดีเนาะ เข้าไปจับเลยครับ เข้าไปจับเลยคุณแม่อ่ะกอดหน่อยลูกกอดหน่อยยึงน่ารักมาก <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้เราเดินทางมาจากจังหวัดอุดรมาถึงแล้วนะครับ ร้านอาหารของแม่เจเจ หรือว่าแม่ปุ๊กนะครับ บึงก้ามปู นี่คุณแม่มารอรับเลยครับ เรามาสองเชือกครับวันนี้ แม่สีนวลกับลูกพายมงคลน้อยนะครับ
อีกทางอีกทางแล้วก็เอาเข้าไปร่มก่อนเพราะว่าร้อนเดี๋ยวร้อน
วันนี้แม่ต้อนรับด้วยกล้วยนะฮะมีอ้อย วันนี้เรามาเอาอ้อยไปกินที่บ้านนะฮะ นี่นี่คือคุณแม่ แม่เจเจ สวยมาก ทั้งสวยและใจดีนะฮะ
แม่สีนวล
คุณแม่ท่านมีความสุขนะครับ ที่ได้เห็นลูกพายกับแม่สีนวล
สั่งอาหารได้ลอยหน่อยโอ้ยอันนี้มีสับปะรดเหลืออยู่สำหรับหนึ่งสองสามสี่ห้าคน สั่งแนวอร่อยแซ่บๆเด้อ
เสียบโอ้ยครับผม
ไหนมงคลน้อย
อย่าเด้อขอบคุณครับ
โอ้ย
ที่เลิกกัน
ครับผมเดี๋ยวครับเดินทางมาไกลครับผม
<laughs> สีนวลไม่เอาเสียงแล้ว <laughs> เสียงหายสีนวลเสียงหาย
เสียงไหนเสียงไหน หมอลำเด้อ
สงสัยเบิ่งหมอลำเดิกหวาเมื่อคืนนี่เสียงบ่มีเลย
ต้อนรับ
สมแบบเป็นไง
กินได้ครับ
เจอกันครั้งแรกนะครับ ออนไลน์สองสามครั้งแล้วไม่ได้แวะนะ ครั้งที่สามนี่ได้เลยได้ไม่แวะ โอ้เป็นความโชคดี
เสียงนี้ เสียงมา
ข้าปาก
ข้าปากกับห้องได้ฮะ
ข้าปากก็ห้องได้
อืม คนเสียงรอเสียงดีเนาะ เขาไปจับเลยครับ เขาไปจับเลยคุณแม่ อ่ะกอดหน่อยลูกกอดหน่อยยึงน่ารักมาก <laughs>
เออน่ารักจังเลย ไม่น้อยเด้อนี่ใหญ่เด้อนี่
พี่น้อง อีกหน่อยก็จะเป็นมงคลใหญ่ ไม่คือเก่าครับคือว่ามงคลมีสองมงคลนะครับผม
ตัวเล็ก ตัวเล็กนะ สีนวลอยากให้สีนวลก่อน
นี่ เดินทางมาก็ได้มากิน ที่บ้านแม่ปุ๊นะครับโอ้ยอิ่มอร่อย
หาแต่แนวกิน
นี่เหรอเพื่อนเพื่อนคำมือเนี่ย
ครับผมนะครับผม เป็นรักเจ๊หมื่นครับผม
เพื่อนนั่นที่มือ วันนั้นซื้อดินให้สีนวลสิบคันรถตัว
ครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆเลยครับคุณแม่ครับผมดีใจครับ
กับกับหมอผลไม้ให้จำในบ้านมันนะ
จำได้จำได้ครับพูดแล้วครับผม แรกเลยครับ
ขนาดควันหลายก็ยังไปเหมาไปซื้อซอยอีก ไปรับขวัญลูกมงคลน้อยเข้าบ้าน หาลอยแค่นี้
อันนี้กี่ปีแล้วคะ
ถ้าจะออกก็น่าจะออกงวดต่อไปนี่เนี่ย
อะไรมาโดนแล้วสามเดือนบอก
เอาคักๆดิ
เอาคักๆ
ยากเดียว เลย
โอ้ยอยากได้ก็บ่ได้ยังเชื่อเนาะ
เห็นสองตัวจะซื้อกล้วยมาเยอะกลัวเน่า
บอกกันเนี่ย เลย
เลยมันเน่าเหลือดิ
ครับครับเร็ว เออ
ทำไมเสียงดี เสียง
หล่อยังหล่อ ยังหล่อทุกวัน
เดี๋ยว มาดูตัวนี้ดิเสียงดีดี
<laughs> อิ่มอร่อย
ครับ
เอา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  ทำไมไม่กินล่ะ
อะไรมงคล
เห็นกล้วยแล้วเจ้าเอ้ย
โอ้ชอบกล้วย
กล้วย
นั่นเดียว
กล้วยกว่า เลือกนะครับหลายก็เลือกหลายแล้วครับผม ดูครับ
พูดนะ หักปลายออกดิ ไม่ยอมมามือหักเนี่ยเอาง่าแทงหักออก เก่งขนาด
โอ้ผมถามเจเจนะครับ
วันนี้อิ่มเต็มที่เลย
คนหน่อยเราเรียกกินแต่กล้วย เจ๊ครับ โอ้พอดีนะ แนะนำร้านนะครับสำหรับของร้าน
เจ๊มีกิน ส้มด้วย โอ้เจ๊กินส้มเก่งขนาด บางคนน้อยบ่ค่อยกินส้มปานใดเจแต่เจ๊กินเก่งคัก โอ้ยขอให้ แม่ปุ๊นะฮะ ขอให้ร้านอาหารบึงก้ามปูเจริญรุ่งเรืองนะฮะขอให้ ครอบครัวของแม่ปุ๊นะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อไปทางไหนมาทางไหนขอให้มีผู้คนนับหน้าถือตาให้ทำมาค้าขึ้นร่ำร่ำรวย ขอให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง <laughs> คืนนี้คงจะไม่ค้างครับ <laughs> พี่คุณพ่อท่านกับคุณแม่ค้างไหมคืนนี้ <laughs> ท่านถามนะคงจะไม่ได้ค้างนะครับวันนี้ วันนี้เราก็คงจะได้รีบกลับบ้านเนาะ ทั้งยายก็ ป่วยนะครับ
ว้าว คิดตุนมาก
ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆตลอดปีตลอดไปเด้อแม่ปุ๊ สาธุ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาแม่ๆไปก่อนสวัสดีครับผม
กล้วยเอาไหมเขาเล่นกันคนละต้น